การจัดตั้งมูลนิธินั้นได้มีการดำเนินการต่อไปหลังจากที่ได้มีการสั่งไม่ฟ้องในข้อหาฟอกเงินแล้ว แต่ก็ยังมีอุปสรรคเกิดขึ้นอย่างที่ผมได้เคยกราบเรียนท่านไว้ว่า ในประเทศเยอรมนีนั้นการตั้งมูลนิธินั้นจะต้องได้รับการรับรองจากเจ้าหน้าที่ประเภทหนึ่ง ซึ่งรู้จักกันทั่วไปว่าเป็น notary public notary public เป็นบุคคลที่รัฐให้อำนาจในการรับรองลายมือชื่อและเอกสาร การก่อตั้ง มูลนิธินั้น จะต้องได้รับการรับรองลายมือชื่อและเอกสารโดยเจ้าหน้าที่ notary public ซึ่งในประเทศเยอรมนีเรียกว่าโนทาเมื่อปรากฏข้อกล่าวหาเกี่ยวกับการฟอกเงินถึงแม้ว่าจะมีคำสั่งอัยการไม่ฟ้องโนทาจึงไม่เซ็นรับรองการจัดตั้งมูลนิธิให้ เอกสารที่แสดงว่าโนทาไม่รับรองนั้นก็คือเอกสารฉบับนี้ครับ เป็นเอกสารภาษาเยอรมัน แสดงให้เห็นว่าโนทานั้นไม่รับรองการก่อตั้งมูลนิธิ อย่างไรก็ตามครับ ความพยายามในการจัดตั้งมูลนิธินั้นได้ดำเนินต่อไป พระอาจารย์ได้รับการช่วยเหลือจากรัฐบาลบาวาเรียล่างในการก่อตั้งมูลนิธิ อย่างที่ผมได้กราบเรียนไปในคราวที่แล้วว่า รัฐบาลได้ให้คำแนะนำว่าให้นำเงินจำนวน สองแสนหนึ่งหมื่น ยูโรมาเปิดไว้ในบัญชีพิเศษบัญชีหนึ่ง เป็นบัญชีกลาง หลังจากนั้นให้นำบัญชีกลางมาแสดงว่ามีเงินพร้อมที่จะจัดตั้งมูลนิธิได้อย่างจริงจัง แล้วก็จะมีการจัดตั้งมูลนิธิขึ้น หลังจากที่มีการจัดตั้งมูลนิธิขึ้นแล้ว จะโอนเงินจากบัญชีกลางนี้ไปยังบัญชีของมูลนิธิที่เปิดขึ้นใหม่ในธนาคารแห่งใหม่ เพื่อแสดงแหล่งที่มาของเงินได้อย่างชัดเจน การดำเนินการดังกล่าวนั้นจะต้องมีการดำเนินการที่คราวที่แล้วผมได้อธิบายไปแล้ว เรียกว่าสัญญามอบความไว้วางใจให้บุคคลคนหนึ่ง ซึ่งพระอาจารย์ได้ทำสัญญาฉบับหนึ่งนะครับ ภาษาเยอรมันใช้คำว่า True Hand Word Track หรือว่าเป็นสัญญาความไว้วางใจ คือสัญญาฉบับนี้ สัญญาฉบับนี้ระบุไว้อย่างชัดเจนว่าพระอาจารย์มอบหมายให้สีกาเยอรมันเป็นผู้ได้รับความไว้วางใจ ในการนำเงินจำนวน สองแสนหนึ่งหมื่น ยูโร เข้าไปบัญชีของธนาคารกลาง เงินจำนวนนั้นเรียกว่า trust money trust money คือเงินที่ได้รับการไว้วางใจ หรือเงินที่อยู่ภายใต้การควบคุมของ trustee นั่นเอง คือเป็นเงินที่ไม่สามารถจะนำไปใช้ได้เป็นประโยชน์ส่วนตัว แต่ให้บุคคลที่มีความไว้วางใจถือไว้เท่านั้น ซึ่งบุคคลดังกล่าวก็คือสีกาเยอรมัน หลังจากนั้นเองได้มีการจัดตั้งมูลนิธิแล้วเสร็จ มีการเปิดบัญชีของมูลนิธิขึ้น และมีการโอนเงินจำนวน สองแสนหนึ่งหมื่น ยูโร ไปยังบัญชีของมูลนิธิ โดยเงินจำนวน สองแสนหนึ่งหมื่น ยูโรนั้นแยกออกเป็น สองประเภทด้วยกัน ประเภทที่หนึ่งจำนวน สองแสน ยูโร เป็นเงินทุนประเดิมในการก่อตั้ง มีเงื่อนไขว่า ห้ามไม่ให้มูลนิธิยักย้ายถ่ายเทหรือใช้จ่ายเงินจำนวนนี้เด็ดขาด สองแสน ยูโรห้ามใช้ อีกก้อนหนึ่งจำนวน หนึ่งหมื่น ยูโรเป็นเงินที่ใช้จ่ายในการหมุนเวียน ค่าน้ำค่าไฟค่าเช่า ค่าใช้จ่ายต่างๆของมูลนิธิ ด้วยเหตุนี้เองครับทางการเยอรมัน จึงได้สั่งให้ดำเนินการดังกล่าว เอกสารนี้เป็นเอกสารที่แสดงให้เห็นว่า สีกาเยอรมันเป็นคนนำเงินจำนวน สองแสนหนึ่งหมื่น ยูโร โอนเข้าไปในบัญชีของมูลนิธิโดยผ่านเงินจากบัญชีธนาคารกลาง